คุณผู้ชมฮะที่จังหวัดนครศรีธรรมราชเขาบอกว่าผวาเลยหมามันเห่าไล่งูเห่าที่เลื้อยหนีไปเข้าโรงขนมโบราณครับ
อืม เอ่อ เอาใหม่สิ หมา
หมามันเห่า
เห่า ไล่งูเห่า
ไล่งูเห่า
แล้วงู
เลื้อยหนีเข้าโรงขนมโบราณ
หมาเห่าไล่งูเห่า แล้วงูเห่าหมาเห่าไหม
งูไม่เห่าหมาหมาเห่างู
อ๋อ
อย่าทำให้ผมงงน้องใบตอง
ดิฉันงงแล้วตอนเนี้ย
นี่ดูกู้ภัยมาจับได้แล้วครับเจ้าหน้าที่มูลนิธิใต้เต็กตึงสิชนจังหวัดนครศรีธรรมราชได้รับแจ้งขอความช่วยเหลืองูเห่ามันบุกโรงทำขนมโบราณหลังบ้านเลขที่ หนึ่งห้าหนึ่งทับสอง หมู่หกตำบลเสาเผาอำเภอสิชลจังหวัด นครศรีธรรมราช
อืม
มาพร้อมกับอุปกรณ์นี่จับได้แล้วเอาออกมาแบบนี้ครับเจ้าหน้าที่ตรวจสอบจับงูเห่าออกมาได้เป็นยังไงจับมาสองมือแบบนี้วัดความยาวหน่อย เมตรครึ่งนะ
โอ้
ห้านะ
ใหญ่เบิ้มอยู่นะ
ใหญ่เบิ่มอยู่นะเกือบสองเมตรนะ
ค่ะ
อ้าวก็จับมาได้นะคุณผู้ชมเนาะงูเห่าตัวเนี้ยเอาจริงๆมันก็พยายามเลื้อยหนีนะแต่เจ้าหน้าที่เขาต้องรื้อครับรื้อไอ้กองฟืนกองไม้ตรงนั้นน่ะเพื่อที่จะเอาเจ้างูมันออกมาคือมันเป็นซอกตรงไหนอะไรยังไงงูมันก็เลื้อยหนีไปได้หมดแล้วฮะสุดท้ายจับได้สำเร็จใส่กระสอบนำไปปล่อยคืนสู่ธรรมชาติที่ห่างไกลจากบริเวณตรงนี้ต่อไป
อืม ค่ะ
จับงูแล้วไปช่วยแมวต่อเปลี่ยนอารมณ์เปลี่ยนภาค
อะ จ้ะ
ไปร้อยเอ็ดอีสาน
อืม
ที่นั่นครับไปเจอกับลูกแมวที่น่าสงสารติดซอกกำแพง
อุ๊ย ติดอยู่ตรงนี้เหรอ?
ต้องเจาะเลยต้องขยายเลยเพราะอยู่ในนั้นหลายตัว
เหรอ?
จริงตรงนี้ฮะ ซอกกำแพงหลังร้านขายอุปกรณ์การเกษตร
อุ๊ยมาแล้ว มาแล้วตัวหนึ่ง
หน้าตลาดหนองแคนเขตเทศบาลเมืองร้อยเอ็ดจังหวัดร้อยเอ็ดนั่นแหละเอามาแล้วตัวหนึ่งเห็นไหม
โอ้ได้แล้วตัวหนึ่งจิ๋วอยู่เลยอะ
แล้วไม่พอในนั้นมีอยู่รวมๆแล้วสามนี่ตัวหนึ่งเอาออกมาหนึ่ง
สามโต คือแม่มันไปคลอดทิ้งไว้เปล่า?
อารมณ์ประมาณนั้นธรรมชาติของแมวมันมักจะไปคลอดลูกออกลูก
ใช่ไหม คุณดูนี่ คุณดูน้องเด็ก น้องเด็กคนนี้
นี่นี่นี่เอาเฮ้เอาที่ใส่แมวกระเป๋าแมวมารอรับเลย
โอ๊ย กระเป๋าแมวมารับเลยอะ
เขาบอกว่าตรงนั้นนะครับคาดว่ามีแมวอ๊ยู่สามตัวติดอยู่ในซอกกำแพงลึกประมาณสัก
อุ ย
หนึ่งจุดห้าเมตร
อุ๊ย ตัวนี้น่ารัก
ไอ้ตัวนี้สีส้มแมวส้มแมวส้มก็ใช้เวลาประมาณสิบห้านาทีนะคุณผู้ชมนะ
โอ๊ย โอ้ ดูดิ
หายใจหายคอโล่งเพราะว่าช่วยได้สำเร็จทั้งสามตัว
แล้วคุณดูดิ เพื่อนบ้านชาวบ้านมาขอดูแมวกันเต็มเลยอะ สงสัยได้บ้านแล้วมั้งเนี่ย
ผมว่าต้องได้แน่ๆเพราะมันน่ารัก
เนาะ
แล้วใช้เวลาสิบห้านาที
นี่มาแล้วตัวที่สาม
จับออกมาได้แล้วใช่ไหมนี่นี่นี่อีกตัวหนึ่งออกมาแล้ว
มาแล้ว
คือเป็นลูกแมวอายุประมาณสักสามเดือนเพศผู้ตัวหนึ่งเพศเมียสองตัว
อุ๊ย สีส้มสองตัวเลย
ไอ้ส้มเอ้ยส้มมาแล้ว
แสบเสียด้วยอะส้มอะส้มเข้มกับส้มอ่อน
ส้มมาสอง ส้มสองส่วนสามสีอ่ะหนึ่งตัว
เออ อุ๊ย น่ารักอะ
เฮ้ย
แฝดด้วย <chuckles>
โอ้โห
โอ้
โอ้โห
ยเห็นอย่างนี้นะทาสแมว
โอ้โห
หิ้วกระเป๋ามารับเลยอ่ะ
จริงจริงจริง
งูเหมือนฝาแฝดเลย
โอ้โหน่ารักจริงๆเลยเชียว
โอ้ยตายแล้วโอ้ยดูมันมันโอ้
โอ้ตาย โอ้เอาเอาเอาสุดท้ายนะครับก็ช่วยเหลือมาได้แบบนี้อ่ะ
โอ้ยน่ารักอ่ะ
เห็นถึงความน่ารักของแมวผมเชื่อว่า นะยังไงก็ต้องมีต้องมีคนไปรับเลี้ยง
มีบ้านแล้วป่านนี้ดิฉันว่าเนี่ย
นะน่าจะมีคนไปรับเลี้ยงเป็นที่เรียบร้อย
แล้วแล้วตัวสามสีเมื่อกี้น่าจะน้องผู้ชายมารับไปแน่เลยเพราะน้องเอาเอากระเป๋าแมวมารอเลยอ่ะ
น่าจะ ใช่ไหมเออ โอ้โหเอาเอาเอา
โอ้น่ารักจังเลยอ่ะ